ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะเอาดาบทาชินะครับเล่มนี้นะฮะที่จะเอาไปให้อาจารย์ฮิโรกินะครับเป็นปรมาจารย์ขัดดาบนะฮะที่ท่านมาเมืองไทยให้ดูว่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนและอายุเก่าแก่แค่ไหนนะครับติดตามชมกันนะครับ
うんとね、このさね、って言ったら、あのー、室町初期から時代が上がる大会なんですよ。
室町。
か、から時代が上がりそうな、こう、あれなんですけども、
อืม
で、立ち名で、
ใช่ไหมอืม
斎藤国吉なんてちょっとね、調べなきゃわかんない。
อืม
うん。
น่าจะเก่ากว่ามุโรมาชิครับมุโรมา
うん。
นะฮะ
ชิขึ้นไป
เมื่อกี้
กดเข้าไปอีก
เมื่อกี้ที่บอกนี่ยุคคือประมาณคศอะไรนะครับพี่
ประมาณมุโรมาชิขึ้นไปหน่อยครับ
โมโรมาจิก็ประมาณพันสามร้อย
ちょっと調べなきゃわかんないです。ごめんなさい。
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับพอได้ยินได้ฟังอาจารย์แล้วนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะฮะและเกินคาดหมายที่ว่าดาบเล่มนี้นะครับอายุเกินเจ็ดร้อยปี นะฮะแล้วก็ อาจจะอยู่ช่วงก่อนมุโรมาจิด้วยซ้ำนะครับประมาณศตวรรษที่สิบสามนะครับ เออยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวคงต้องส่งไปให้ทางญี่ปุ่นออกไปเซอร์ให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคอยติดตามต่อไปนะครับ